สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากป่า Finland นะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปหาเก็บเห็ดผึ้งหวานนะคะ หรือภาษา Finland ก็เรียกว่าเห็ดเฮรากุตตินะคะ บรรยากาศดีดีค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นธารน้ำนะคะ แล้วก็ยาวไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะเก็บเห็ดได้หรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลยจ้า บรรยากาศป่าเห็ด ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ ดู เป็นลำธารนะคะ โอ้ ตรงนี้สวย น่ามานั่งกินข้าว ตำบักหุ่งเนาะ ส้มตำเนาะ สวย สวยสุดๆเลยค่ะ นู่น ดูบรรยากาศรอบๆกันจ้า ป่าเห็ด Finland นะคะ ป่าเห็ด Finland โอ้โห ดอกนี้ ดอกนี้สวย โอ้โห ยังไง แข็ง แข็งมากจ้า โอ้โห ปาดทิโต สวยมาก แข็ง น้องอยู่ในดิน โอ้ย ไก่ เอาดอก นี่ โอเค อีกดอก โอ้โห ยังไงเนี่ย โอ้โห ฟังเสียง เอาไม่ได้นะคะ ได้เท่านี้ โอเค หนึ่งดอก เห็นไหมจ้า เห็นกันไหมคะ โอ้โห สวยนะคะเนี่ย สวยนะจ้าคุณน้อง โอ้โห นี่ ขาว สวย โอเค คน เห็นไหมคะ โอ้ย กล้อง จับขาน้องนิดนึง โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้โห สวย สวยงามมากครับ โอ้ย สวย ตะมุตะมิ นั่นอีกหนึ่งดอก ถ้าไม่เห็น แทบจะไม่เห็นเลย ถ้าไม่ดูดีๆ โอ้โห โดนกินไปหน่อย อึ๊บ โอ้ย ใหญ่ ดู โอ้โห ดอก ดูดีๆนะจ๊ะ เกือบไม่เห็น เหาป่าก็เยอะ โอ้ย นู่นอีกดอก โอ้ย แทบจะมองไม่เห็น ดีนะ พี่ตาดี พี่ตาดีนะจ๊ะ พี่เห็นเนาะ ไปนู่น ไปตรงนี้อีก สองดอก ดอกเล็กกับดอกใหญ่ ดูดอกนี้ โอ้ ดอกน้อย ดอกน้อย สี่ดอก ทุกคน เราคิดว่าทุกคนไม่เห็นนะ แต่เราเห็น แต่เราเห็นนะ โอ้ อะไรนี่ รูป เราเห็นเหมือนเดิม เราเห็นเหมือนเดิม ดอกนี้ ขาว ขาวมาก สวย เดี๋ยวจะพาไปดูดอกใหญ่ โอ้ กัด ดู ปาด ใหญ่กว่ามือ ใหญ่กว่ามือ นี่ ปาด ดู โอ้ย โอ้โห ใหญ่สุดๆ ใหญ่สุดๆ ไปเอาดอกนั้นกันจ้า สวยมาก โอ้ สวย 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 โอ้โห นู่นอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ นี่ สวย สวยสุดๆ หากันต่อจ้า สองดอก อันนี้เห็ดผึ้งขาลาย นี่ผึ้งหวาน ผึ้งขาลายเอาไว้นี่นะคะ ไม่เอา เราเอาผึ้งหวาน นี่อีกหนึ่งดอก ตะมุตะมิ โอ้ นี่อีกหนึ่งดอก ขา ขา มีแม่อยู่หนึ่งดอก แล้วก็ลูกอยู่สองดอก โอ้โห โอ้โห ขาเบ้อเร่อเลยอะ ป๊าด ขาเบ้อเร่อเลยอะ แต่น้องโดนกินแล้ว เอาดอกนี้ดีกว่า สองดอก สวยมาก โอ้โห น้องงามสุดๆ เลยจ้า สวย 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 ดอกซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่ สามดอกน้อย กำลังเกิดเลย นี่ <laughs> น่ารักมาก รักมาก มาทางนี้นะคะ นี่ โอ้โห นี่ เดี๋ยว มามุมนี้ มุมนี้ นี่ เราจะเห็นว่า นี่ โอ้ สวย นี่นะคะ ใกล้ๆกันเลย อุ้ย ดอกนี้ไม่ได้แล้วค่ะ นี่มาทางซ้าย มาทางซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างในอีกดอก ห้า ดอกใหญ่ โอ้โห ขาใหญ่ ขาใหญ่ แต่หมวกเน่าแล้ว ก็ดูดอกนี้สิ สวยค่ะดอกนี้ สวย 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 ดอกสวย นี่เนาะ นะคะ ดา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  เยอะเหมือนเดิม เยอะเหมือนเดิม เดินมาใกล้ๆ ก็จะเห็นอีก นี่ น้องสองดอก สองดอก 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 สวยอ่ะ ขาวอวบน้อยๆ นิดๆ สวย รู้สึกจะมีอีกหนึ่งดอกตรงนี้ ใช่ไหม ใช่เลย กำลังขึ้น สวย สวยจ้า สวยสวยสวย ไปจ้า หาต่อนะคะ ดูอันนี้ทุกคน น่าจะรอยเนื้อ รอยสัตว์ กวางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปาด ขาใหญ่กว่าแขนอีก ขาใหญ่กว่ากำปั้นอีก โถโถ โอเค เอาขานะคะ เอาขา ขาอวบมากเลย โอ้โห ทุกคนคะ เห็นดอกนั้นไหม ไกลๆ คือรู้ว่าน้องน่าจะแก่นะคะ แต่ว่าจะมาดูว่า ขาน้อง ขาน้องใหญ่ใหญ่สุดๆ โอ้ย โห ขา ดู ขากับแขน ขาใหญ่กว่าแขนอีก ขาน้องใหญ่กว่าแขนพี่อีก โอ้โห ขาแข็งด้วยนะคะนี่ ขาแข็ง เอาน้องไว้ที่เดิมดีกว่าเนาะ ปีหน้าน้องจะได้เกิดใหม่ โอเค บายบาย